น้ำเสียงจริงใจแบบเล่าประสบการณ์ชีวิต มีลูกเล่นบ้างเพื่อดึงความสนใจ คุณเคยไหมครับ อยู่ดีๆ ก็ต้องแบกภาระทั้งแผ่นดิน ทั้งที่ตอนแรกแค่อยากเป็นเด็กวัด ชิวๆ อยู่ไปวันๆ ถ้าเคยแสดงว่าคุณเข้าใจหัวใจของสมเด็จพระบรมราชาธิราช หรือเจ้าหงสาวดีมังรายกยชวา ตัวละครหลักในราชาธิราชแล้วล่ะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่นิยายอิงประวัติศาสตร์ แต่มันคือซีรีส์ชีวิตของคนที่โดนชะตาชีวิต ลากเข้าสู่สงครามอำนาจ ตั้งแต่ยังไม่พร้อม แต่สุดท้ายต้องกลายเป็นราชา ไม่ใช่เพราะอยากเป็น แต่เพราะหลีกไม่ได้ ตอนที่ 1 จากเจ้าชายน้อยสู่สงครามใหญ่ จุดเริ่มต้นของเรื่องมันไม่หวือหวาเลยครับ เป็นแค่เจ้าชายองค์เล็กๆ ในหงสาวดี ที่ไม่ได้คาดหวังจะเป็นอะไร แต่พอมีศึกแย่งราชสมบัติขึ้นมา คุณพ่อคุณแม่โดนปลิดชีพในพริบตา เจ้าชายตัวเล็กก็เลยต้องวิ่งหนีไปพึ่งพญาราม แห่งอโยธยา ซึ่งในยุคนั้น อโยธยาเท่ากับบังเกอร์ชีวิตที่ยังไม่โดนดราม่า แต่เชื่อไหมครับ แม้จะหนีแล้ว กรรมมันก็ยังไล่ตาม เพราะสุดท้ายก็ต้องจับดาบ ลุกขึ้นสู้ จากเจ้าชายพลัดถิ่น กลายเป็นราชาธิราช ผู้รวบรวมพม่าให้ยิ่งใหญ่ แบงค์ตอนที่2คนที่อยากเป็นมักไม่ได้ แต่คนที่ไม่อยากกลับได้ยิ่งใหญ่เสมอ เนื้อหาในราชาธิราชสะท้อนความจริงของโลกนี้อย่างเจ็บแสบครับ หลายครั้งคนที่หบสมควรไม่ได้อยากเป็นผู้นำแต่โลกก็โยนหน้าที่นั้นใส่มือเขา แล้วก็ทูลแค่ว่า เอ้าทำให้ดีที่สุดละกัน เหมือนกับชีวิตเราล่ะครับ ใครมันอยากโตมาแล้วต้องหาเงินเลี้ยงทั้งบ้าน ใครอยากเป็นหัวหน้าที่ต้องรับผิดแทนลูกน้อง แต่เพราะเราต้องเป็นเราจึงกลายเป็น ปราดเข้ม ความตายของคนที่รักคือจุดเปลี่ยน หนึ่งในฉากที่เศร้าสุดในเรื่องคือการสูญเสียราชบิดา ราชมารดา และการสังเวยชีวิตของคนใกล้ชิด เพื่อปูทางสู่ราชบัลลังก์มันทำให้เราเห็นว่า การเป็นใหญ่มันแลกมาด้วยหยาดน้ำตา ไม่ใช่แค่เสียงสรรเสริญ ซีนนี้คือการบอกให้คนยุคนี้ได้รู้ว่า อย่าอิจฉาคนที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จ เพราะเบื้องหลังของเขาอาจคือความสูญเสียที่คุณไม่อยากเจอเลยก็ได้ ชอบแต่มีดราม่าสงครามแห่งยุทธวิธี เรื่องนี้ไม่ได้เล่าแค่ดราม่าในราชสำนัก แต่มันคือบทเรียนยุทธศาสตร์คลาสสิกเลยครับ การวางแผนตีกรุง การใช้กุศโลบาย การแสร้งยอมแพ้เพื่อชนะในตอนจบ หลายแผนการในราชาธิราชถ้านำมาใช้ในยุคนี้ คุณจะรู้เลยว่า สงครามที่แท้จริงไม่ใช่การฆ่าฟัน แต่คือการรู้ใจคนและอ่านเกมขาดต่างหาก แน่นอนครับ ไม่ใช่ทุกตอนจะเครียด มีช่วงที่ตัวละครทะเลาะเบาะแว้นกันด้วยคำพูดสุดปั่นประสาท อย่างตอนที่ขุนนางเฒ่าๆบ่นกันเองว่า พระองค์โปรดใครคนนั้นก็ได้ดี งั้นข้าจะเอาน้ำมันงาช้างทาตัวให้ขาวเผื่อจะโดนเรียกใช้บ้าง ฟังแล้วต้องยิ้มขมๆ เหมือนยุคนี้ที่หลายคนก็รู้ว่าต้องพูดให้โดนใจเจ้านายถึงจะได้ขึ้นเงินเดือน วรรคทองในตำนาน เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ใช่เพื่ออยู่อย่างทาสอำนาจ แต่เพื่อเป็นเจ้านายตนเอง วรรคทองนี้ปรากฏตอนตัวเอกถูกบีบให้ยอมแพ้ แต่นี่แหละคือจุดที่เขาตัดสินใจลุกขึ้นไม่ยอมเป็นหุ่นเชิดของใคร และสำหรับเราในยุคนี้แม้ไม่ได้อยู่ในสนามรบ แต่เราก็สู้กับอำนาจเงียบๆทุกวัน ทั้งจากระบบ สังคม และแม้แต่เสียงในหัวของตัวเอง ปรารถนาอยากให้คุณไปอ่านต่อ ที่เล่าให้ฟังวันนี้เป็นแค่เศษเสี้ยวจากเรื่องราชาธิราช ถ้าคุณชอบประวัติศาสตร์ที่เข้มข้น มีบทเรียนชีวิต มีเลือด มีน้ำตา มีชัยชนะ มีความแค้น และมิตรภาพที่ต้องแลกด้วยชีวิต อยากให้ลองหาหนังสือราชาธิราชมาอ่านสักเล่มครับ อ่านแล้วคุณอาจจะมองชีวิตตัวเองเปลี่ยนไปอีกแบบเลยก็ได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ